สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ วันนี้ผมมีเครื่องตัดหญ้าที่ต้องเรียกได้ว่า เป็นตัวแรกและตัวเดียวที่ผมไม่ได้ทำอะไรมันเลย มาจากญี่ปุ่นยังไงอย่างนั้นเลย คำว่าไม่ได้ทำอะไรมันเลย คือผมไม่ได้แกะสักชิ้นส่วนเลย เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าตัวนี้คือใหม่มาก ใหม่จากข้างในสู่ภายนอกเห็นไหมฮะ อยากให้เห็นแท้งเห็นเสื้อเห็นคาบูเห็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ แม้กระทั่งคาบูเห็นไหมผมไม่ได้ล้างไม่ได้ทำความสะอาดอะไรมาเลยนะฮะ ผมจึงไม่แกะ นี่คือใหม่ที่สุด เท่าที่เราเคยได้มา รุ่นนี้มีชื่อว่าคาวาซากิ ที ดี สองสี่ นะฮะ ที ดี สองสี่ เดิมทุกชิ้นส่วนจากญี่ปุ่น ยังไม่เคยโดนไขควงจากเมืองไทย เอางี้แล้วกัน เอางี้แล้วกัน อย่าว่าแต่หญ้าเลยยังไม่เคยโดนไขควงจากเมืองไทยเลย แล้วผมก็ลองใส่น้ำมันดูนะฮะ ใส่น้ำมันดู คาวาซากิธรรมชาติของเขาคือแว้นอยู่แล้ว ดูหางครับ ดูสติกเกอร์หางครับ ดูหางดูหัวครับ หัวเกียร์ก็มีถลอกนิดเดียวนะครับ แต่คือในมุมผมตัวนี้คือสวยมาก สวยมาก บางทีอาจจะสวยพี่สวยผมอาจจะไม่เหมือนกันนะ พี่ดูจากเสื้อนะ ดูเสื้อดูคาบูดูคราบ มันจะไม่มีคราบในการใช้งานเลย ไม่มีร่องรอยการใช้งาน สักเท่าไหร่เลยนะครับ ใช้คำนี้เลย เนี่ยเราส่องไปลึกๆเลยนะฮะ แม้กระทั่งแบบว่า เอ่อ ล้อแม่เหล็กข้างในอ่ะ ส่อง ผมส่องเข้าไปลึกๆ แม้กระทั่งล้อแม่เหล็กข้างใน แทบจะไม่มีคราบดินคราบโคลนคราบเศษอะไรไม่มีเลยนะฮะ อ๋อ ตัวนี้ ทีนี้มันมีอยู่สองประเด็นก็คือว่าเราได้มาคู่กันกับตัว จี สาม เค ผมก็มีผู้ใหญ่ทั้งสองท่านที่อยากได้แบบเดียวกัน ผมจึงเลยตัดสินใจว่าเอาเนี่ยให้ทางพี่ผู้กำกับ ส่วนไอ้ตัวนู้นน่ะให้คุณลุงเสถียรนะครับ รักกันแบ่งกันไปนะครับ เพราะว่าจะไปทางใดทางหนึ่งก็ ก็ ก็ไม่ดี ผม ผมรักทั้ง ทั้งสองท่าน ก็แบ่งกันไปผู้กำกับก็ขอตัวเล็กละกัน แล้วก็ทางพี่เสถียรเอาตัวใหญ่ไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็ค่อยหาชดเชยในส่วนที่ขาดหายไปครับเบื้องต้นนะ ลองฟังเสียงดูนะครับ นี่คือการสตาร์ทครั้งแรกที่เราใส่น้ำมันลงไปเลยนะครับ ดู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 อุ้ยเครื่องแน่นมาก ดูเชือกเสื้อก่อนนะครับ ดูดูความแน่นครับ ดูเชือกซะก่อน ผมให้ดูเชือกแต่มันติดอ่ะ นี่ฮะขาววิ่งเลย โอ้โหตัวนี้คือรักพี่เสียดายน้องแล้วแหละ นะครับคือคุณลุงผมก็เข้าใจคุณลุงคุณลุงขอ ขอซื้อสองตัวเลยแต่พอผู้กำกับเห็นปั๊บลูกพี่ผม ก็อยากได้ผมก็เลยบอกว่างั้นแบ่งกัน ตกลงแบ่งกันแล้วกันเนาะคุณลุงเนาะ เดี๋ยวอ่า ชดเชยอย่างนี้ผมส่งให้ไปใช้ก่อนเลยนะครับ ตัวตัว จี สาม เค นะคุณลุงนะ ผมส่งให้ไปใช้ก่อนเลยแล้วก็คุณลุงพร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อย ค่อยมาจ่ายผมก็ได้ตัวนี้ก็ให้ทางอ่าลูกพี่ไป ครับ แม่สวยกิ๊บเห็นไหมครับ เป็นรุ่น ที ดี สองสี่ นะฮะน้ำหนักโดยรวมก็ประมาณห้ากิโลกรัม เห็นไหมฮะ ที ดี สองสี่ เห็นไหมฮะ จอเห็นไหมครับ สติ๊กเกอร์ คือ อย่าว่าแต่ อย่าว่าแต่หญ้าเมืองไทยเลยไขควงเมืองไทยยังไม่โดนเลยมั้งเนี่ย นะฮะโอ้ยสวยสวยสวย ฟังฟังเสียงอีกสักครั้งนะครับ ครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย สภาพนี้นี่ผมว่า ผมไม่รู้เมื่อไหร่ผมจะหาเจออีกนะครับ ก็ ก็แบ่งกันเนาะอยากให้คุณลุงเข้าใจด้วย พอ ผมลำบากใจผมลำบากใจครับพอผู้ใหญ่ทั้งสองท่านมาหาผมก็ไม่รู้จะไปทางไหนนะครับก็สรุปคือแบ่งกันก่อนแบ่งกันก่อน อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไปก็ตัวนู้นแล้วก็ส่งให้คุณลุงไปใช้ก่อนเลยนะครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับกับ คาวาซากิ ที ดี สองสี่ นางฟ้าสวัสดีครับ